ผมก็รู้สึกเหมือนคุณแหละว่าเกมอะไรมันจะทำให้เรามีความรู้หรือเด็กเปลี่ยนพฤติกรรมเกม บอร์ดเกมการเงินจริงๆ พฤติกรรมเปลี่ยนจริงมีเรื่องจะเมา ช่วงนี้ผมก็จะอินเรื่องการเงินเนาะแล้วก็ เรื่องการเงินสำหรับเด็กเนี่ยโคตรอินเลยเพราะอะไรอ่ะ ผมเห็นตัวอย่างอย่างหลานผมเนาะ ผม พาหลานไปเล่นบอร์ดเกมผมอยากให้เขาสนุกด้วยแล้วก็ได้ความรู้ด้วย ในการเล่นนั้นนะครับมันเกิด Impact อย่างมากเลย กับตัวหลานสุดที่รักของผม เพราะอะไรอ่ะผมรู้สึกว่าพฤติกรรมการเงินของเขาเปลี่ยนไป เพราะบอร์ดเกมการเงินนี่แหละมันเหมือนกับว่าเขารู้จักการจัดการการเงินของเขามากขึ้น อย่างบางเกมเนาะผมพาไปเล่นบอร์ดเกมของ Findice เนาะ ซึ่งก็รู้จักกับ CEO เขาอย่างคุณการเนาะเขามี passion ในการทำเกมการเงินของเขามากเลยเพราะเขามีแนวคิดว่าการเงินน่ะควรปลูกฝัง ให้กับเด็กตั้งแต่ตัวเล็กๆอะครับครูคนแรกของเด็ก คือใครผู้ปกครองใช่ไหม คนไหนที่จะปลูกฝัง role model ที่เด็กเขาเอาเป็นแบบอย่างคือใคร ก็พ่อแม่ ดังนั้นถ้าพ่อแม่มีโครงสร้างหรือมี logic ในเรื่องของการเงินที่ดีนะ เด็กทุกคนไปรอดหมดเลยอะดังนั้นถ้าเราปลูกฝังเรื่องการเงินให้กับเด็กพฤติกรรมของเด็กในเรื่องของการเงินก็จะเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเลย ยกตัวอย่างอย่างหลานผมจริงๆจากที่ตอนที่พาไปเล่นเนาะจะไปซื้อกันดั้มกับ เกมไพ่อะพอเล่นเสร็จผมถามว่าไม่ไปซื้อหรอกันดั้มไม่นะ มันอาจจะไม่จำเป็นนะตอนนี้โอ้ ดูสิ พฤติกรรมเปลี่ยนโดยที่เราไม่ต้องไปบอกจ้ำจี้จ้ำไชเลย สิ่งที่เด็กชอบเล่นก็คือเกม เราจะแฝงความรู้ให้กับเด็กได้ยังไง ก็คือ ชวนเขาเล่นเกม แล้ว Findice อะครับเขาก็ออกแบบเกมมาให้สนุกมากสนุกจริงขนาดผู้ใหญ่ยังแบบสนุกเลย ผมเอาไปให้เพื่อนที่เป็นครูเล่นเนาะบอกว่าเฮ้ยมึงขอสักชุดจะไปให้เด็กเล่นป่านนี้ผมยังไม่ส่งให้มันเลย <laughs> รบกวนด้วย ใครเป็นสปอนให้ก็ได้เดี๋ยวผมจะส่งให้มัน เอาจริงๆเนาะเรื่องเนี้ยมันเป็นเชิงพฤติกรรมที่โอเคแหละ ตอนเนี้ยคุณดูว่ามันไม่มีประโยชน์ ไม่เห็นมันมีประโยชน์เลยลองสักครั้งจริงๆลองสักครั้งขอแค่สักครั้งครั้งเดียวเปิดใจลองครั้งเดียวผมก็รู้สึกเหมือนคุณแหละว่าเกมอะไรมันจะทำให้เรามีความรู้หรือเด็กเปลี่ยนพฤติกรรมเกม บอร์ดเกมการเงินจริงๆ พฤติกรรมเปลี่ยนจริงๆลองไปศึกษาดูหรือ search ดูจาก Findice ก็ได้ครับเขามีขายออนไลน์อยู่แล้วก็เขามีวิดีโอออนไลน์วิธีเล่น ให้ได้ศึกษาจริง พฤติกรรมเด็กเปลี่ยนในเรื่องของการเงินเปลี่ยนในทางที่ดีด้วยนะ แล้วเพื่อนล่ะ อยากลองไหม หรือมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับประเด็นนี้ เม้นคุยกันหน่อย โสดไม่แซดครับ เรามาคุยกัน ดีจริงๆจริง